นี่ ตัวที่เทบอกแล้ว
มาเที่ยวบ้านสวน
จะบอกว่า
นี่คือกิจกรรมหลักของเด็ก
แล้วอะไร แล้วอะไรหนูเขาเหรอ
ๆ เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ กิจกรรมหลัก
ว่าอะไรฮะ
กิจกรรมหลักก็คือ
ฮะ
ประมาณนี้
เต่าแม่
เต่าอยู่ในน้ำแล้วครับ เด็กๆก็จะชอบมามา เขาชอบมาเล่น
แม่เต่าเข้ามา
น้ำ อันนี้คือกิจกรรมหลักๆ ลงกะละมังเป็นหลัก ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ มันร้อน มาก อากาศ
ก็เอาสอง
ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนา
ก็เอาเขาหนึ่งสิ
เป็นทุ่งนายาวๆ ตรงนู้นก็จะเป็นถนน
ให้เอาเขา
มันจะมีถนนล้อมรอบ
ที่เขา
มันเป็นทางลง
เขาเสียงเขาสุด
ส่วน ส่วนนี้จะเป็นถนนรอบเลย
นี่เขาจะดูโอ้
เป็น ถนนรอบที่ที่ดิน
นี่รองเท้า
อ่ะเด็กๆบ๊ายบายก่อน
อ่ะ
บ๊ายบาย มอเล่นอะไรครับ
เอาของที่พี่ชมพูนะ ไปไหม